ถ้าหากเราไม่เคยละในการประกอบความเพียร <coughs> ก็กำหนดได้ อย่างเอกายโนมัคโคภิกขเวสัตตานังวิสุทธิยา ผู้มาดำเนินอยู่ในกาย เอากายขึ้นมาเป็นที่ตั้ง ใช้เวลา เจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันหรืออาสนะที่กำลังพิจารณาอยู่ ก็สามารถที่จะทำให้แจ้ง ในสองอย่างได้ ในเจ็ดปีนะ เจ็ดปีเจ็ดเดือนสองวันไอ้เจ็ดวัน เจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน หรืออาสนะที่เรากำลังพิจารณาอยู่ จะทำให้แจ้งในสองอย่างได้ คืออะไร ขั้นต่ำ จะได้เป็นพระอนาคาพร้อมทั้งอภิญญา อย่างยิ่ง จะได้เป็นพระอรหันต์พร้อมทั้งปฏิสัมภิทา คำว่าเป็นพระอรหันต์อย่างยิ่งนี่พร้อมทั้งปฏิสัมภิทานี่ ความรู้ไม่กำหนด เราเชื่อไหมว่ามันยังมี ผู้ปฏิบัติ ในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าอย่างยิ่งอย่างนี้ ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ เราเชื่อไหมว่ามีคนบุคคลที่จะทำได้ คนอย่างพวกเรานี่แหละ ไม่ได้ไปเอา คนมาจากนอกโลกที่ไหนมา ก็คนที่มาพิจารณากาย อยู่เจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันไม่ลดละ หรืออาสนะที่เรากำลังทำอยู่นี่ก็จะแจ้งได้ในสองอย่างนี้นั่น มันมีพระบาลีรับรองว่าเอกายโนมัคโคภิกขเว สัตตานังวิสุทธิยา แล้วจะว่ายังไง ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธนี่ เราเชื่อไหม ว่าความรู้อย่างนี้มันจะเกิดขึ้นมากับบุคคลทั่วไปได้ ถ้าเราไม่เชื่อ ก็แสดงว่าเราไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาแบบเถรวาท เรานับถือพระพุทธศาสนาแบบไหนบ้าง แบบไม่มีทิศมีทาง ไม่มีหลัก คำสั่งสอนของผู้เจ้าอยู่ในหัวใจนั่น ถ้าเรานับถือพระพุทธศาสนาแบบไม่มีหลัก แบบไม่มีทิศมีทาง อยู่ในหัวใจก็ใช่ เพราะไม่มีพระไตรสรณคมอยู่ในหัวใจ ในเมื่อไม่มีพระไตรสรณคมอยู่ในหัวใจไม่เชื่อมั่น ในการตรัสรู้ของผู้เจ้า ไม่เชื่อมั่นในพระธรรมคือคำสั่งสอนของผู้เจ้า ไม่เชื่อมั่นในพระสงฆ์คือผู้ปฏิบัติ ตามธรรมคำสั่งสอนของผู้เจ้านั่น ในเมื่อไม่เชื่อในพระไตรสรณคมนี้แล้ว เราจะเดินโยงกรมนั่งสมาธิภาวนาอีก สักกี่ภพกี่ชาติก็ตาม ฐานที่ตั้งของใจ ที่จะมาทำงานเพื่อมรรคผลนิพพานมันไม่มี ในเมื่อไม่มีฐานที่ตั้งของใจ ใจไปปักอยู่ในขี้เลน พอวางมือมันก็ล้ม ฉะนั้นเราจะต้องมีฐานที่ตั้งของใจของเรา ในเมื่อเราเข้ามาประพฤติปฏิบัติ เมื่อเราเข้ามานับถือพระพุทธศาสนา ไม่เราเป็นไม่ใช่ว่าเราถือแบบ แบบที่ว่างูงูปลาปลา หรือเราศึกษาธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าแบบงูงูปลาปลา จะว่าเป็นงู ก็ไม่มีพิษ ถ้าว่าเป็นปลาตัวยาว เหมือนกับงูนี่ เขาก็เลยเรียกงูปลา ฉะนั้นถึงว่าการนับถือพระพุทธศาสนาหรือการมาถึงวันเข้าพรรษาอย่าง เราจะตั้งใจอะไรที่จะทำงาน ในชาตินี้ ถ้าเราคิดว่าเราจะตั้งใจทำงาน เรากลับมาทบทวนดูตัวเราก่อน ตั้งแต่ตื่นนอนมาจนถึงหลับ หรือเราปั้มปั้มเป๋อเป๋อ ถ้าเราปั้มปั้มเป๋อเป๋อนั่นก็คือ มันจะเอาอะไรมาเป็นหลักเป็นเกณฑ์กับคนปั้มปั้มเป๋อเป๋อ เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย เดี๋ยวก็เป็นยักษ์เดี๋ยวก็เป็นมาร เดี๋ยวก็เป็นฤาษีชีไพรเดี๋ยวก็เป็นอะไรต่ออะไร แต่ละวันมาเฝ้าสังเกตดูตัวเราสิ แต่ละคน ถ้าเรามาเฝ้าสังเกตดูตัวเราได้ มรรคผลนิพพานมันไม่ได้ไกลเกินเอื้อมนะ